สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่การรีวิวเกมเศรษฐีประจำอีเวนต์วันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ อีเวนต์วันนี้เป็นอีเวนต์เนี่ยฮะ ตั๋วบินด่วนคริสตัลครับ เนี่ยแล้วก็ มีอันนี้ด้วยครับเนี่ย เป็นเครื่องรางหนึ่งครั้งเป็นเหมือนแบบ เครื่องรางทดลองนะฮะ กับ Pendant and New Rate of Ability คือ เปอร์เซ็นต์สูงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมก็รอ อีเวนต์เขาประกาศอยู่เนื่องจากมันไม่ประกาศทีจะได้ คุยกันให้รู้เรื่องแต่ว่ามันยังไม่ประกาศหรอกครับตั้งอัปเดต patch ตั้งแต่ตอนประมาณผมอัพประมาณ 3:17 น.เนาะ ตอนนี้เวลาที่อัดอยู่เนี่ย คือ 4:39 น.นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันอีเวนต์เขาประกาศหรือยัง มาแล้วครับ นี่ครับตั๋วทองบินด่วน คริสตัลนะฮะโอกาส 17 ถึง 31% ถ้าเป็น S เนาะเที่ยวได้เลยโดยไม่ต้องรอนะครับแล้วก็ 37% เที่ยวได้เลยโดยไม่ต้องรอนะฮะ การหาเนี่ยหาได้จาก การรวมจี้ ของเนี่ยการสนับสนุนของชิฮิโร่ชุดว่ายน้ำ A นะครับ คือการโอกาสได้รับมันเขียนว่าโอกาสได้รับมันแสดงว่ามันต้องมีสุ่มครับ แน่นอนเลยนี่ไงครับ รวมจี้สนับสนุนนะฮะได้นี่ฮะมีจี้ A ของชิฮิโร่เนี่ย บวก7กับจี้อะไรก็ได้คลาส A บวก7นะฮะสุ่มรับไอเทม1อันนะฮะ แล้วก็ลอตเตอรี่ สำหรับแลกเปลี่ยนกิจกรรม โอเคเนาะ เล่น1ครั้งไหนดูซิมีอะไรอีก แสงแห่งเกียรติยศวันนี้มีแสงเกียรติยศมาใหม่ด้วยนะครับลองมาดูจี้กันดีกว่ามีความสามารถอะไรมั่ง มีตกเมืองฝ่ายตรงข้ามโอกาส 100% ขโมยโอ้อันนี้จี้เทพ ไอยอันนี้ออฟเทพดิผู้ผิด ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย 50% สลายการ ป้องกันจากการนางฟ้าตกแลนด์มาร์คอันนี้มี48แล้วไม่ค่อยใช้อะไร 75% เนี่ยครับมีออฟดีๆอยู่แค่2อันคือเนี่ยฮะ เมื่อไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 100% อันเนี้ยออฟเทพเลยเนี่ย ที่จะขโมยมาเบิล 15% จากศัตรูและมีโอกาสโจมตีด้วยครับ แลกเปลี่ยนแล้วก็ขายหรือดับไฟนะฮะ 40% ก่อนจ่ายค่าผ่านทางด้วยนะโอ้ โกงนะครับแล้วก็เนี่ยออฟเมื่อทอยเบิลมีโอกาส 25% ได้คู่ขี้เพิ่มเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับ ก็ อีเวนต์มีเท่านี้เนาะส่วนถามว่าผมทำไหมอีเวนต์นี้ เดี๋ยวมาลองดูครับ จะได้หรือเปล่า ไม่ได้นะฮะผมก็บอกเลยว่าไม่มีเพชรทำแล้วจริงๆครับ เพชรนี่แบบหมดเกลี้ยงเลยกับอีเวนท์ที่แล้วหมดไป 2,000 เพชรนะครับเล่นมาหาแม่งหมดครับ เนี่ยฮะเอาไป เล่นมาหาได้หมดเดี๋ยวลองเปิดดูอีกอันนึงอ่ะมันจะได้ไหมอ่ะ ลอตเตอรี่อ่ะ อันนี้ได้1ครั้งจี้ทดลอง A ออน นี่ครับผมได้มา2อันแล้วนะจี้ทดลอง A อันนี้นะครับ <coughs> นี่นะฮะจี้ทดลองด่วนของ CO นี่ อันนี้ผมได้มาเรียบร้อยแล้ว1อันแล้วก็นี่ครั้งก่อนที่หน้าที่จะอัดคลิปหลังจากที่อัด หลังจากที่อัพแพดเสร็จผมมาลองสุ่มอันนี้ดูนะครับผมได้อันนี้นะ นี่ฮะหลุมกำเนิด B 66% ก็เหมือนแบบประมาณแบบ คล้ายๆอันนี้เลยมากกว่าอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าอันนี้มันบวก5สูงสุดมัน 75% มัน เถื่อนใช้ได้ดีครับเถื่อนดี โอเคครับสำหรับผมว่าผมจะไม่ทำเนาะเพราะว่าผมมีตั๋วนี้เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็แค่ มากกว่าแค่ 2% นะครับเท่าที่เห็นเนี่ย 37% กับ ไหนวะ กับเนี่ย 35% ซึ่งมันออกบ่อยไหมมันก็ออกบ่อยนะผมเล่นเนี่ยผมเล่นไอ้ตัวเนี้ย เลขายุนอาที่ถูกปลุกเนี่ย เลขายุนอาเนี่ย หัวหน้าเลขาเนี่ยมันออกบ่อยนะครับสำหรับผมมันออกบ่อยเนาะ ออกบ่อยมากด้วย นะครับฉะนั้นผมก็จะไม่ทำนะอีเวนต์นี้ผมขอข้ามเลยแล้วเนื่องจากเพชรไม่มีด้วยฮะมีแต่ตังค์ครับเพราะว่า ได้เนี่ยฮะขายเนี่ยฮะ เนี่ยครับอัญมณีเนี่ย พิเศษเนี่ย ได้มาเป็น10-20 อันเลยครับอันละแสน ขายจนหมดเลยครับ เนี่ยได้ตังค์มา3 ล้านตังค์มีอัพนะแต่ไม่มีเพชรในการเปิดก็ อยากได้อยู่เหมือนกันอยากได้แบบมันเป็นเหมือนว่าเป็น rare item เนาะ แต่ว่า ในเมื่อมันหายากผมก็คงจะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวอ่ะลองดูอีเวนต์ก่อนซิมีอะไรมั่งอีเวนต์นี่ฮะ ได้จี้ เมื่อคุณสุ่มได้จี้ลอตเตอรี่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้ดูการได้จี้ลอตเตอรี่เนี่ยได้มายังไงนะครับ อันนี้จี้ทดลอง นี่นะครับ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยฮะ ขนาดจี้ทดลอง C นะ 68% ถึง 75% นี่อัพสุดนี่แม่งเถื่อนมากเลยเนี่ยถ้าได้ A บวกนี่ 90% นี่เถื่อนนะครับเนี่ย มีเถื่อนๆอันเดียวเนี่ยมีแค่นี้ครับผมที่ผมอยากได้ จี้แป่น แค่นั้นเองที่อื่นผมไม่อยากได้เท่าไหร่เลย อย่างอื่นไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับมันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ นี่นะครับ จี้ลอตเตอรี่เนี่ย หาได้จากการที่คุณได้รับกิจกรรมไอเทม S หรือ S บวกจะได้รับจี้ลอตเตอรี่ A 1 ครั้งเอ้ย1ชิ้นทุกๆครั้งนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยมี จี้มาใหม่ไหม จี้มาใหม่ไหมมีแค่อันนี้อันเดียวเนาะ โอเคครับ ที่ผมอยากได้จี้มาใหม่จริงเนี่ยคืออันนี้ครับไม่ใช่ผู้ผิดนายอำเภอที่ถูกปลุก อยู่ไหนนะนี่ครับผมอยากได้นี้มากกว่านะ โอเคครับก็คงจะไม่มารีวิวจี้แล้วเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกับ บัตรเชิญนะครับเดี๋ยวลองดูดิถ้าผมทำ S บวกเนี่ยมันจะได้ จี้นี่ไหมลอตเตอรี่ A ไหมผมมี จี้ที่อัพเต็มไปแล้วกำลังคิดว่าจะทำอยู่ก็คือ แบบแปลนนะฮะแปลนนั้นใหม่ลองรวมดูเลยครับเดี๋ยวจะรวมให้ดูเลย ชื่อขึ้นไหมชื่อขึ้นนะครับ นี่ฮะชื่อขึ้นครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน นี่ฮะเขาบอกแล้วโอ้โหออฟกากขี้เหี้ย มาครับจี้มาไหมนี่ครับได้แล้วครับ นี่ฮะ นี่เลยครับ ส่วนผมว่าผมจะเอาอีกอันแล้วล่ะอย่างเงี้ยถ้ามันมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าผมต้องเอาอีกอันแล้วล่ะ รวมเลยครับจัดไปเอาอะไรอีกอันหนึ่งเดียว มีโข่งกับที่ดูดเนี่ยที่น่าสนใจดูด4ช่องแต่มันน้อยไปหน่อยเนาะ เอาอะไรอันเดียว เดี๋ยวจะได้ลองมาอัพกันดูครับว่ามันโอเคไหมน่าสนใจไหม เอาอะไรดีวะ ดูดกับโคงเอาโคงครับไปลองดูครับ ไป ลองดูครับผมจะแลกให้ดูเป็นจี้แสงเกียรติยศ1อันแลกให้ดูนะ โคงเอาไปคู่ขี้โอเค ไปครับไปเดี๋ยวไปแลกกันครับ ต้องกดรับอีกลืม มา โอเคครับ ไปครับ รับรางวัลอ่ะ โอเคผมจะทำการรีออฟอันไหนนะครับผมก็จะทำการรีออฟ อันนี้เนาะ นี่ฮะ ระฆังที่ถูกปลุกว่า ออฟมันกากมากเลยมันเป็นแค่เข็มทิศตัวเล็กนะครับอ่ะมา ลองมารีออฟดูครับว่าจะเป็นยังไง เข็มทิศเอ้ยระฆังอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ มายังอ่ะเอ้ยเอ้ายังไม่ได้กดรับขอโทษด้วยครับ มา ไปครับ มาดูกันว่าเราจะได้ออฟอะไรเนาะ ไปครับไปยาวไปคลิปนี้กดนะครับมา ได้เป็นออฟ ได้เป็น ออฟเล็กเลยเนาะ ได้เป็นนายอำเภอออฟเล็กครับโอเคครับก็ยังดีวะ แต่ผมใส่อันนี้แล้วไปแล้วด้วยดิประเด็นเนี่ยเหี้ยเลยนะ อ๋อไอ้นี่ใช้ได้อยู่นี่หว่าได้อยู่ครับได้อยู่ไม่เป็นไรช่างมัน ได้ไม่เป็นไรช่างมันทับก็ช่างมันโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้คงไม่มีการรีวิวอะไรแล้วครับเพราะไม่มีเพชรครับเหลือแค่27เม็ดนะฮะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ